สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ ออกมาทุ่งนานะครับมาดูการไถหว่านอีกรอบนะครับนี่ครับเป็นบางจังหวะของ แต่ละคนนะครับที่ หว่านข้าวแล้วไม่ออกนี่ต้องไถหว่านใหม่หมดเลยนะครับนี่ มันห่างนะครับนี่ ไม่ออกเต็มที่ ไถใหม่เลยนะครับ หว่านใหม่ ก็ต้องเสียต้นทุนเพิ่มก็คือค่าน้ำมันค่าแรงแล้วก็ ค่าข้าวปลูกนะครับที่จะมาไถตรงนี้นะครับ ปีนี้มันก็คล้ายๆว่าผลดีนะครับ แต่บางคนก็โชคดีนะครับ นี่ตรงนี้ก็หว่านใหม่ก็กำลังออกนะครับ ปีที่แล้วก็หว่านใหม่นะครับนาตรงนี้นะครับ ปีนี้ ออกมานาก็เลยมาดู การไถแล้วก็หว่านใหม่นะครับ นี่ครับต้นข้าว ผลมันมาดีจริงๆครับผลปีนี้แต่ว่าตอนนี้ก็ทิ้งช่วงไปหลายวันแล้วครับ เพิ่งมาเมื่อวานก็ถือว่าจังหวะไม่ดี นะครับ บางคนก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่าเจ้าของนาตรงนี้ เอาใหม่เลยนะครับหว่านใหม่เลยนะครับ เพราะว่ามีรถไถเดินตามเองนะครับปีที่แล้วผมก็มาดูแปลงนี้นะครับปีนี้ก็เอาอีกนะครับ ไถใหม่อีกนะครับ ที่เดิมเนี่ยครับงานเดิมเนี่ย ขนาดว่า มีอุปกรณ์ตัวเองนะครับก็ยังกะจังหวะผิดนะครับเพราะว่าฝนมันมา ต่อเนื่องเลยครับช่วง ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ น่าจะหว่านขนาดช่วงนี้นะครับน่าจะหว่านตรงแค่เฉพาะที่ไถ นะครับ ตรงนี้มันไม่ออกครับนี่ อ๋อตรงนี้มันไม่ออกนะครับ ที่เรา ดูมาครั้งแรกก็คือออกแล้วนะครับพอใช้ได้แล้ว นี่คือไม่ออกเลยมีแต่หญ้า นี่กำลังไถใหม่ เอาเบิร์ดเลยบ่เอาตอนนี้บ่
เอาท่านนี่ครับ
บ่อ๋อบ่หลายตัวพี่ก้ายตรงเนาะ
อ๋อ
เออคือบ่ออกอ๋อ
ฝนตกใส่
ฝนตกใส่
ฝนตกใส่แล้วก็มีหญ้าขึ้นหลาย
วานที่หลังเนาะ หมอหยามันถ่วมเขา นี่ครับ เอารถไถเล็กเดินตามแล้วก็ไถเอง ทำนาคนเดียวนะครับ พ่อแม่ก็แก่แล้วก็ทำคนเดียวนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นเกษตรกรที่ อดทนนะครับแล้วก็ ใช้แรงงานของตัวเองนะครับ ไถเองนะครับ นี่ก็ประมาณ3งานนะครับที่ไถอยู่นี่ ตรงซ่อมนี้ครับ ซ่อมข้าวนะครับ หว่านใหม่ ทำ หว่านข้าวไม่ออกก็ต้องแก้ไขนะครับแก้ในส่วนที่ มันไม่ได้ผลผลิตนะครับ ทำไม่ได้ผลก็ต้องทำใหม่อย่างนี้นะครับ ต้องเริ่มต้นใหม่ ครับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ผมจะออกไปนาพอดีนะครับก็เลยเห็น นะครับซึ่งเหมือนกับรูปลักษณ์เหมือนกับปีที่แล้วนะครับภาพเหมือนกับปีที่แล้วก็เลยลงมาดูนะครับว่าจะซ่อมหมดเลยไหมหรือว่าจะ หว่านแค่นี้นะครับลองถามข่าวดูก็เลยเก็บ การทำนามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ การหว่านข้าวใหม่หรือว่าการทำนานะครับบางเจ้าก็ ทำครั้งเดียวบางเจ้าก็ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับอย่างนี้แหละก็คือ วิถีเกษตรนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ